สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมจะปักชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งผมจะปักชำด้วยวิธีการควบแน่นครับและผมจะมีวิธีการที่จะป้องกันเชื้อราอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับให้กิ่งมะเดื่อฝรั่งมาครับนี่ครับ เป็นมะเดื่ออิสราเอลนะครับท่านให้กิ่งผมมา ผมก็มาทำเป็นท่อนๆแบบนี้และผมก็จะปักชำก่อนที่จะปักชำนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอครับ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อรา นะครับเพื่อที่จะป้องกันเชื้อราแล้วก็เร่งขยายรากให้กับท่อนพันธุ์ของเราที่เราจะปักชำนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับผมผสมน้ำนะครับเนี่ยครับน้ำนิดเดียวนะครับ แล้วก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ผสมกับน้ำแบบนี้แล้วผมก็เอาท่อนพันธุ์มาแช่ครับเพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับถ้าท่อนพันธุ์ของเราเนี่ย มันมีเชื้อรา นะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะแตกรากได้นะครับไม่สามารถที่จะออกรากได้ ผมแช่เอาไว้แบบนี้ประมาณ 3-5 นาทีครับ3 นาทีผ่านไปนะครับที่ผมแช่ท่อนพันธุ์เอาไว้นะครับคราวนี้ผมก็จะเอามาลงในอันนี้นะครับ เป็นดินปลูกที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ผมจะใช้ไม้นะครับนำร่องเขาก่อนนะครับแทงลงไป แล้วก็ใส่ท่อนพันธุ์ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะ ปิดด้วยอันนี้ครับเป็นการควบแน่นด้วยถุงพลาสติกนะครับ นี่นะครับ การควบแน่นก็คือการควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอากาศที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแก้วเราจึงไม่ต้องเจาะรูนะครับ นี่ครับผมใช้หนังยางครับรัดเลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการปักชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งที่ผมฆ่าเชื้อด้วยเนี่ยนะครับน้ำส้มควันไม้ครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ไม่ใช่เฉพาะกำจัดแมลงได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังสามารถที่จะช่วยป้องกันเชื้อราที่จะทำให้กิ่งที่เราปักชำเนี่ยมันเน่าได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะป้องกันเชื้อราอย่างเดียวด้วย ยังสามารถที่จะช่วยเร่งรากได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ